อัปเดตข้อมูลข่าวสาร ข่าวดีครับพี่น้อง มื้อนี้มีการจ่ายเงินเยียวยา 15,000 บาท 28 กุมภาพันธ์ 63 สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาร่วมถึงพี่น้องประชาชนทุกท่าน พบกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพร้อมกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับ พี่น้องครับ คลิปนี้เจอกันในวันศุกร์ที่ 28 สิงหาคม 2563 กับผมก็มีข้อมูลข่าวดีนะครับมาฝากพี่น้อง โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องนะครับ ประกันสังคม ตอนนี้เพิ่นยืนยันพร้อมจ่ายเงิน 15,000 บาท ให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 ซึ่งเป็นลูกจ้างของสถานประกอบการ ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โอนเข้าบัญชีให้ผู้ประกันตน 28 สิงหาคม 2563 นี้ นางพิสมัยนิธิไพบูลย์ รองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ในฐานะโฆษกสำนักงานประกันสังคมเปิดเผยว่า กระทรวงการคลังนะครับได้จัดสรรโอนเงินงบประมาณโครงการมาตรการชดเชยรายได้แก่ลูกจ้างของสถานประกอบการ ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยา เพื่อให้สำนักงานประกันสังคมเตรียมโอนเงินช่วยเหลือนะครับให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว ที่เคยยื่นรับเงินกรณีว่างงานด้วยเหตุสุดวิสัย แต่ไม่ได้รับการชดเชยรายได้เนื่องจากส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมยังบ่ครบ 6 เดือนภายใน 15 เดือน โดยสำนักงานประกันสังคมจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้ประกันตนนะครับในมื้อนี้ 28 สิงหาคม 63 กระทรวงพี่น้องนะครับที่ได้รับสิทธิ์ได้รับเงินในมื้อนี้นะครับก็บ่ต้องเดินทางมาประกันสังคม โฆษกสำนักงานประกันสังคมเพิ่นยังกล่าวย้ำนะครับถึงคุณสมบัติ ผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาตามโครงการดังกล่าว จะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่มีสัญชาติไทย ที่อยู่ในกิจการที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม 2563 จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมบ่ครบ 6 เดือนภายใน 15 เดือน ก็นับย้อนหลังครับตั้งแต่งวดเดือนมีนาคม 2563 ขึ้นไป และยังไม่ได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยาจากกระทรวงการคลัง หรือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ หรือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แต่อย่างใดนะครับ บอกง่ายๆก็คือนะครับยังไม่รับเงินเยียวยาจากทางอื่นมาก่อนนะครับ สำหรับนะครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ประกันตนก็สามารถตรวจสอบรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ www.sso.go.th ศูนย์สารนิเทศสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน .go.th นะครับหรือสายด่วนนะครับโทร1506นะครับย้ำ1506นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานประกันสังคมนะครับที่เมื่อวานนี้นะครับ27สิงหาคมเพิ่นได้ออกมายืนยันนะครับว่าสิมีการจ่ายเงินให้กับพ่อพี่น้องผู้ประกันตนมาตรา33นะครับที่ส่งเงินสมทบ สำนักงานประกันสังคมบ่ครบ6เดือนนะครับก็จะได้รับเงินในมื้อนี้28สิงหาคม2563 15,000 บาท สำหรับพี่น้องนะครับที่ได้รับเงินเยียวยา จากผู้ประกันตนมาตรา33ในมื้อนี้นะครับพี่น้องท่านใดได้เงินเข้าบัญชีแล้วหรือว่าได้รับเงินแล้วหรือว่ายังไม่ได้รับนะครับก็สามารถมาแสดงความคิดเห็นมาแสดงคอมเมนต์นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อบอกกล่าวให้พ่อแม่พี่น้องท่านอื่นนะครับได้รับทราบว่าท่านได้รับเงินแล้วหรือว่ายังไม่ได้รับนะครับ จังใดจังใดก็ขอแสดงความดีใจกับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับรวมถึงเกษตรกรนะครับให้ได้รับการเยียวยานะครับจากทางรัฐบาลกันสุผู้สุคน ก็สำหรับพี่น้องนะครับได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วถ้าเห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้ทำคลิปในเด้อครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็สิฟ้าวนำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ